เห็นปะเห็นปะ
มายืนอยู่หม้องมีสายน้ำนี่ไหม
ฮะ
มาพี่หม้องพุ่นมันเห็นต้นไม้เอาสิเอามุมนี้
ไอ้นะ พระเจ้าจะเห็นบ่หรอ
บ่สิถ่ายรูปไหมถ่ายรูปให้เจ้าไหมเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ไหม
ได้ตรงนี้ได้แต่มันไม่เห็นไหมค่อยต้องซูมบ่ถ้าถ่ายรูปมันจะเห็นอยู่ต้องซูม
เจ้าก็ลุกออกเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยจะ
เออ
ถ่ายให้เจ้าไงโอ้คือดับเร็วเถอะเดี๋ยวต้อง
ไม่ต้องเห็นต้นไม้ก็ได้
บ่เห็น
ไปดิ
บ่เอาเดี๋ยวซูมก่อนซูมก่อนซูมมันต้องสิเห็นอันนั้นทำไมมันซูมไม่ได้เดี๋ยวก่อนมันสะท้อนแสงต้องนั่งลงเจ้าถือมาอีก
เอายัง มันก็เห็นต้นไม้ดิ
ค่อยสิเอาอันนี้นำข้างหลังไหมวิวมันจังสวยมาอีก
เอามันก็ลงต้นไม้เลยนะ
เออได้ต้น เออต้นไม้นั่นแหละสวยมันเขาจะได้เอานี่น้ำไหมเอาธาตุอยู่กลางน้ำมันไหมเดี๋ยวนะไปถ่ายวิดีโอก่อนนะเออขาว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 ดีพูดดิพูดโลด
ฮะ
เว้าไหม
พ่อจะยัง
เว้าเลยเจ้าที่เอาไปลง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปใส่เพลงเอา
เอาหนึ่งนาทีเดี๋ยว
ครับ
ค่อยจับมุมก่อนมันย้อนเสียงไหมตอนนี้ยี่สิบสองหันดูซ้ายดูขวาชี้นิ้วชี้ไปเลยชี้ไปชี้ไปเจดีย์นู่นชี้สูงเกินไป <laughs>
ครับ
มาทางนี้ขวาอีกหน่อยหนึ่งเออเรามาดูตรงนี้นะคะสี่สิบเก้าห้าสิบเดี๋ยวก็จะบอกเองโอเคหนึ่งนาทีแล้วเดี๋ยวเอาภาพนิ่งให้เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งเดี๋ยวเอาชัดๆก่อนมันย้อนแสงมายืนทั้งทีก็ได้คนละมุพี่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 อีกอีกอีกโอเคเห็นถ่ายภาพนิ่งสองภาพไปเอาอันนี้ด้วยใกล้ต้นไม้อืม
มาโอเค
เฮ้ยหายใจบ่อิ่มเลย <laughs>
เก็บภาพเยอะๆทำช็อต ลุงทำท่า เหินฟ้าสิ
เหินนี่เหินจังซี่บ่
ทำไมเขาชอบพูดว่าโคราชบ้านเองคะครูกรโคราชบ้านเองบ่ต้องเกรงใจกันหรอกนาย
คุณชุติการบอกว่าสวยค่ะ
งามอีหลี
สวย สวยไหม ดาถ่ายให้น้องมนตรีเดี๋ยวน้องมนตรีก็จะเอาไปลงคลิป
โคราชกันเองบ่ต้องเกรงใจกัน
ค่อยถ่ายให้ แต่ค่อยยังไม่ได้ลงคลิปสักคลิป <laughs>
มาเรา
เมื่อคืนลงไฮไลท์แป๊บนึง
ไม่ยนุเพื่อนไปไหนก็ไม่รู้
ไปถ่ายอยู่รถมั้ง เห็นเดินไปแล้ว ไม่ใช่เฝ้า ไม่ใช่เฝ้า เขาพามาเที่ยว เดี๋ยวมันจะแอวอีกละ ไปแล้ว ไปเรา ขึ้นรถต่อนะคะทุกคน อันนี้สวนใหญ่มาก น่านั่ง น่าเอาเต็นท์มากางมากเลย หน้าหนาวนี่ นู่น ทางด่วน เอ็ม หก เราไม่ขึ้น เราเราไม่ได้ขึ้นทางด่วน เอ็ม หก เพราะเราจะไปเรื่อยๆไงคะ เดี๋ยวจะ ข้างหน้าก็มีสวนผลไม้สตรอเบอรี่อะไรต่อนะคะทุกคน ดู ตัดสวย ต้นไม้สวยไหมคะ เราผ่านมาเราก็มาไหว้ไงคะ จะปีใหม่แล้ว ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะๆ สวยไหมลูก สวยไหม